ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับงบไม่เกินล้านครับหารถให้หมู
ไม่ได้รถสักทีผม
งบไม่เกินล้านหารถให้หมู หมูจะจบตั้งแต่เทปแรกจะเอาซูบารุไปฟอเรสเตอร์ไปตั้งแต่เทปแรกซะแล้ว
<laughs> เอ๊ะ เห็นไม่ได้เลย <laughs> ชอบจริงชอบจริง
มาเจอ เชฟโคโลราโดเขาอีกแต่ผมบอกแล้วยังไม่หมด
ครับ อ่าฮะ
มันต้องเอาให้ครบทั้ง4เทปที่ผมเตรียมไว้คุณก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจ
ครับ แต่จะตัดสินใจเราต้องเลือกดีๆก่อนหาเงินไม่ใช่น้อย
ถูก ไม่แล้วผมบอกแล้วมาทั้งทีนะเจอคนที่แบบว่าเต็นท์รถที่เขามีรถสวยๆให้เลือกเยอะๆ
ๆครับ
เดินดูให้ทั่วก่อน
อ่าฮะ
บางทีตั้งใจให้กระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตู
เออ
มาเจอ
พอดีของดีอยู่ตรงนู้น
อย่างที่บอกอะเชฟโรเลต500,000 กว่าให้ขยับเพิ่มนิดนึงเป็นฟอเรสเตอร์
เออ เออ เออ
ใช่ป่ะ หรือบางคนบอกเฮ้ยมาเจอรถเก๋งบ้างได้ไหมได้เดี๋ยวพามาดู ผมบอกเลยนะเป็นไม่กี่ครั้งหรอก
ครับ
เพราะจำไม่หวัดไม่ไหว มาสด้า 3คันนี้ บอกเลย 678,000
อืม
678
อ่าตอนใหม่ๆเท่าไหร่นะใหม่ๆมันสักล้านถึงล้านไหม
ไม่ 8 กว่า 9 อ่ะ
แปดกว่า
เพราะว่านี่เป็นรถ เครื่อง 2.0
โอ้
มาสด้า 3 2.0 นะครับเสี่ยหมู
มาร่างขับมันอาจารย์
มันแน่นอน ที่สำคัญเลยปี 2019 นะเฟ้ย นี่ยังมีรถยังมีรับประกันอยู่เลยนะเฟ้ย สวยจัดสวยจัด
อ่ะ
แหมนี่เดี๋ยวไว้จะดูเดี๋ยวให้เอากุญแจมาให้ดู
ฮะ
เทปนี้นี่ เดินผ่านมาจิ้มจิ้มเดินผ่านมาจิ้มจิ้มมาให้ดู
อืมรถเดี๋ยวนี้ล้อ
เอา
standard ก็18 นิ้วแล้วนะ
ที่สำคัญสีเทานี่ชอบ
ทำไมครับ
ไม่เทาเนี้ยชอบ มันเหมือนแบบเทาดำอะ dark grey อะ แต่ว่าใครใช้สีนี้นะข้อแนะนำผมนะ ใครใช้สีนี้นะ มัน ขัดเคลือบซะหน่อย ถ้าชอบแว็ก6 เดือนครั้ง
อืม
ผมเป็นคนชอบแว็กไม่ชอบเคลือบแก้ว ไม่ต้องถึงขั้นแบบไปติดฟิล์มกันลงกันรอยหรอกเอาว่าขัดดูแลซะหน่อยแล้วก็หาน้ำยาที่ตัว
อืม
Quick Polish อะ มาฉีดทำความสะอาดเพิ่มเติมเอาซะหน่อย นะครับ แต่สีนี้ไม่ถูกกับอะไรหรือวะ
อะไรอาจารย์
ไม่ถูกกับแมว
โอ้โหแมวเต็มบ้านเลยผมอ่ะ
ครับผมถ้าเจอแมวแล้วก็ เหมือนเอาดี้ผมอะ
อืม
ได้ยินเสียงว้าวได้ยินเสียงแมวนี่ใจจะขาด
<laughs>
รู้เลยว่าเป็นรอยแน่ นะ ไม่ถูกใจข้ามมาข้างนี้
แต่ยอมรับอย่างนะรถที่จานพาดูเนี่ย
แจ๋วไหม
สภาพนี่โอเคเลยนะ
แจ๋วเลยใช่ไหม
เออพูดถึงพวก beauty มันอะพวกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเงี้ยผมเป็นคนชอบดูรายละเอียดไง มันยังสวยอยู่เลย
เพิ่มตังค์หน่อยไหมล่ะ นี่600,000กว่า
อ่ะฮะ
เพิ่มตังค์นิดนึงเป็น7ประมาณสัก700,000 770,000 768 นี่ก็
โอ้
CHR ปี 2019 เหมือนกัน
อ่ะฮะ
บอกเลย เวลามาเดินดูรถอ่ะต้องดูจากข้างหน้าเว้ย
ครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะบางคนถามว่าทำไมพวกรถมือสองเขาชอบจอดรถชิดๆกัน คือเขาต้องโชว์ของให้เยอะที่สุดไง
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยถ้าคุณสนใจนะเรียกเขาให้เขาขยับรถเอาออกได้
อ่ะฮะ
แต่เขาจอดโชว์ไว้ดูเลย
แต่ผมชอบทรงมันนะเจ้า CHR นี่ผมว่า เอาไปแต่งสวยอ่ะ
ก็มากกว่า Mazda 3คือไอ้ฝั่ง
อ่า
Mazda 3นั้นมันจะทรงรถเก๋งออกสปอร์ต
ครับครับ
CHR นี่ก็แบบคนที่อยากได้รถเก๋งแต่ว่าอเนกประสงค์ขึ้นมาหน่อย
อือฮึ
ก็สมบุกสมบันได้แต่ว่าอาจจะติดเรื่องห้องโดยสารข้างหลัง
อืม
พื้นที่เหนือศีรษะมันอาจจะน้อยหน่อย
อืม แต่ส่วนตัวผมว่าผมเบื่อรถเก๋งแล้ว ผมต้องทรงอื่นแล้วต้อง SUV ต้องกระบะต้อง
ไม่แต่ที่สำคัญเลยมันประหยัดตังค์ไปแบบว่าเป็นแสนน่ะรถปี 2019 นะเว้ยยังมีรับประกันอยู่เลย
อืม ฮะ
ใช่ป่ะ แต่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเว้ยตามมา เดี๋ยวพามาอีก
อัน
คันนี้ไหม คันนี้เกินล้าน
ล้านหนึ่ง เกินล้านไหม
เกินล้านคันนี้ไม่ได้อยู่ใน list ด้วยเพราะยังไม่มีข้อมูลเขาบอกรถเพิ่งเข้าสวยมากเลย
โอ้ย โอ้ย แหม ทำไมเกินล้านนี่เอาอันนี้แหละ
โอ้ยถ้าคันนี้ไม่เกินล้านต้องมา3คัน
เอาอันนี้แหละปิดรายการสวัสดี
เกินไอ้บ้าไม่แต่ว่าให้ดูเพราะว่า นี่รถเพิ่งเข้าตอนเลี้ยวเข้ามานี่
อ่าฮะ
ทีมงานเขากำลังถ่ายรูปอยู่เลย
ฮะ
สอบถามบอกรถเพิ่งเข้ามา
โอ
คืออย่างที่ผมบอกถ้าหารถมาดีนะ
้
คัดรถมาสวยอะ
ครับ
สภาพมันจะดีอยู่แล้วมันไม่ต้องมาเก็บรายละเอียด
ใช่
detail อะไรเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะแต่มันมีนี่สภาพร่องรอยการใช้งานอะดู
อือฮึ
เห็นป่ะ อันนี้ร่องรอยการใช้งานอันนี้ปกติคือขัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่งออกสบายๆอยู่แล้ว
โอ้ไอ้พวกนี้ ปกติแล้วมือสอง ใช่ครับ ใช่
ใช่ป่ะ เนี่ยก็คือมีริ้วรอยตามปกติ
อือฮึ
แต่นี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฮะ
คือคนหารถสวยมา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอหารถสวยมาปุ๊บเอามาเก็บงานนิดหน่อย
ใช่
แจ๋วแต่นี่เกินล้านมานี่เถอะ
อ่าอ้าว
อย่าไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวพาไปดูรถเก๋งอีกคันเดี๋ยวพาไปดูรถเก๋งอีกคัน
แต่คุณนายชอบนะ
คันนี้แกอาจจะชอบ คันนี้แกอาจจะชอบข้ามมาเลยไงที่เยอะไหมที่นี่
โอ้รถเยอะมากเลยอาจารย์
V40 V40
อืม
ปี 2014
ผมเคยขับรุ่นนี้ขับสนุกมาก
นี่ไง ไม่เพราะมันเป็นอะไรวะมันเป็นทรงแบบพวกแบบแฮชแบ็กอะ
อ่าฮะ
ทรงแจ๋วๆอย่างนี้เลย V40
โอ้ขับสนุกมากอาจารย์เคยซิ่งแล้วใช่ไหมโอ้โห
คือ ข้อดีของ Volvo อ่ะ
ครับ
มันเป็นรถที่ขับแน่น ใช่ป่ะ
ใช่ขับดี
เป็นรถยุโรปที่ถ้าเปรียบเทียบนะเบนซ์
ดีจริง
BM Volvo ในราคารถยุโรปทั้งหมดอ่ะ
ๆฮะ
Volvo ได้เปรียบเพราะเรื่องราคาคือราคาได้เปรียบออปชั่นใส่เยอะ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคือด้วยความนิยม เหตุผลในเรื่องของรถมือสองความนิยมพอเป็นตลาดรถมือสองปุ๊บราคามันก็ตกลงกว่าเขาเพื่อน
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารถมันไม่ดีนะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
คือถ้าอยากใช้ Volvo เนี่ยผมมีข้อแนะนำก็คือว่า หาข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อน
อืม
หรือไม่งั้นเนี่ยเกิดว่านั้นคุณมาปุ๊บคุณถามคนขายเขาเลย
อือฮึ
มีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์แนะนำซ่อมได้ที่ไหน
เออซ่อมยากไหมจานไม่เนอะ
service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ปกติมีแนะนำที่ไหนค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คือถ้าอย่างเงี้ยคนที่เป็นต้องบอกว่ารายใหญ่ๆพวกรถมือสองรายใหญ่อะเขามี
เออ เออ อือฮึ
network เขา
อืม
คนนี้ชำนาญรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แหละเขาแนะนำให้ได้หมดแหละ
อ๋อความ
ผมนี่บอกเลยนะบางทีก็ถามจากพรรคพวกกันนี่แหละรถมือสองเนี่ย
ครับ
ว่าเอ้ยมีคนจะทำรถเอาไปทำที่ไหนดี
อือฮึอือฮึ
คันนี้ผมบอกเลยถ้าเสี่ยหมูชอบใจนะครับ ถูกกว่า CHR ถูกกว่า Mazda 3อีก
ไปเล่นไป
นี่ 638,000
โอ้โห630,000แล้วได้ขับรถมาตรฐานยุโรปนี่
ได้ขับรถยุโรปนะเว้ยหมู
<laughs> ขับดีมากนะผมเคยขับอยู่
เป็นไง ข้างในยังสวย
ผมเคยขับอยู่ไอ้เจ้าวอลโว่เนี่ยพอเปิดท้ายได้ไหม
อ้าวนี่สู้ซูบารุไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นี่ไม่ไฟฟ้านี่ต้องมือยกนี่สู้ซูบารุไม่ได้แล้ว
แต่ไซส์ของผมสำหรับผมนี่ยังเล็กไปหน่อย
ใช่เพราะว่าเวลาเสี่ยหมูเข้าไปเนี่ยต้องนี่
ใช่ไซส์เล็กไปหน่อย ครับ
ภรรยานั่งไปด้วย ลูกเริ่มโตแล้วอันนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ไม่ได้เล็กไปหน่อย
อันนี้มันจะทับซ้อนแต่ไม่แต่เอามาให้ดูว่าพอเป็นราคามือสองอะ600,000 กว่าบาท
ครับ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 600,000 กว่าบาทเนี่ยคุณจะเอา Volvo คันนี้
ฮะ
ปี 2014 หรือถ้าเอาไซส์พอๆกันนะคุณไปเอา
อือฮึ
CHR หรือ Mazda 3 แต่เป็นปี 2019 ไง
อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
อย่างเงี้ยเลือกได้นะครับอ่ะ
ใช่ คือถ้าเป็นคนอย่างผมอะผมทำรถเป็นอย่างเงี้ย ผมเอาเจ้านี่นะ
ก็ต้องมีอย่างที่ผมบอกคือถ้าจะเอารถที่ตลาดไม่นิยมต้องมีทางหนีให้ตัวเอง
คง ได้มาตรฐานแบบยุโรปอะ เออ เออ
ต้องช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้น
เออ
ใช่ป่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ค่าใช้จ่ายดูแลมือสองตัวนี้เป็นไงเนาะ
ก็ถ้าถามผมนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรนี่ไม่ถือว่าแพงมากหรอกแต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์อะไรต้องหาผู้ที่ชำนาญการเป็นพิเศษแต่ที่สำคัญเลยคือมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่า
อืมอืม อืม อ๋อ
รถ
ครับ
ที่ เต็นท์รถมือสองหรือผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่ผมแนะนำให้เนี่ยเขาคัดสภาพมาแล้ว
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องการรับประกันเขามีให้อยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับสนใจก็โทรบอกได้นะ
อืมอืม
บอกผมมาก็ได้เดี๋ยวผมเป็นตัวกลางเชื่อมโยงให้อย่างน้อยคุณจะได้มั่นใจว่าเป็นรถคันที่ผมมาดูให้จริง
อืม โอ้คุ้ม อ๋อ
นะครับแล้วคันนี้ผมรับประกันให้
ฮะ อื
ว่าเฮ้ยมาดูแล้วมันสวยจริงๆ
ม อืม
แล้วก็ไปคุยกันเรื่องราคาไปตกลงกันเอานะครับอ่ะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมี
อืม
น่าจะเกินล้าน สัปดาห์หน้าต้องเกินล้าน
เกินล้านต้องขอดูก่อนว่า
มีคันหนึ่งไม่มีคันหนึ่งไม่เกินล้าน
โดนใจไหมบีบไหม อ่าฮะ
ผมหารถตู้มาให้ มีรถตู้ใครอยากได้รถตู้นะครับเดี๋ยวมีรถตู้มาให้เลือกแต่ถ้าเกินล้านนี่เดี๋ยวแบบสวยจัด rare item ประเภท TRD Sportivo
โอ้ย
X6 งี้ แต่เกินไม่มาก
อ่าฮะ
แล้วพอเวลาบางคนบอกเฮ้ยถ้าตั้งงบไว้ล้านพอเกินล้านมาเป็นล้าน3ล้าน4เงี้ย
ครับ อ่า
บางทีค่าเฉลี่ยหารออกมา ผ่อนต่อเดือนเนี่ยเพิ่มนิดเดียวเพิ่มนิดเดียว
ดูดีนะดีเออ
นะอ่ะเดี๋ยวไว้ตามต่อสัปดาห์หน้าครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้มูลนิธิรามาธิบดีกับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ นี่คือรถแข่งครับที่มันวิ่งบนถนนได้ผมบอกแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันรถแข่งชัดๆคือถ้าไม่สนุกไม่มีความสุขในสไตล์แบบ Racing จริงๆเนี่ยอย่ายุ่งกับรถคันนี้ครับเพราะนี่คือ Mercedes AMG GTR ครับรถที่สมรรถนะต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมเต็มพิกัดมาแบบท็อปที่สุดละในลายของ AMG สิ่งที่ต้องพูดถึงก่อนเลยคือสมรรถนะครับเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ 585 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตร เกียร์นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติเป็น DCT 7 speed แล้วยังไม่พอสมรรถนะรวมกันแบบนี้ 0-100 นี่ประมาณ 3 วินาทีกว่าๆเท่านั้นเอง 3.5 3.6 โดยประมาณ top speed เขาเคลมเอาไว้ 318 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะผมบอกเลยว่าอันนี้คือที่สุดของที่สุดกลับมาว่ากันต่อของตัว AMG GTR คันนี้นะครับ ผมไล่ตั้งแต่ด้านนอกโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกระจังหน้ากลมๆ มีตัวลิ้นนะครับสปอยเลอร์ด้านหน้าเนี่ยมีตัวลิ้น diffuser ด้านล่าง ซึ่งกดปุ่มตรงนี้มันจะขยายออกด้วยนะ บางคนบอกเฮ้ยไอตัวนี้มันขยายออกเพื่ออะไรช่วยในเรื่องของแรงกดแรง G นะครับ ด้านข้างมีโลโก้บอกว่าเป็น bi-turbo ฝากระโปรงนี่มีเจาะลายเป็น ระบายอากาศนะครับ เป็นตะแกรงระบายอากาศไว้หน่อย ขยับมาเรื่องของล้อเบรกใส่มาเต็มที่เต็มพิกัด แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์ อันนี้ผมเลยบอกเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเท่อย่างเดียวนะ สมรรถนะมันได้ เพราะน้ำหนักมันเบา แล้วมันช่วยในเรื่องของพวกแรงกดอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นตัวลิ้นตัวสปอยเลอร์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แม้กระทั่งตัวหลังคาเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ช่องเก็บของด้านหลังพอเก็บของสัมภาระได้ แล้วก็ท่อไอเสียก็ต้องบอกว่าเสียงทุ้มสตาร์ทเครื่องนี่อารมณ์แบบ เร้าใจมาเลยอ่ะแบบซุปเปอร์คาร์เลยว่างี้ดีกว่า ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีพวกคาร์บอนลายคาร์บอนพวก Kevlar พวกนี้ตกแต่งด้วยสีดำแต่ว่าขอโทษนะ เครื่องเสียงก็ยังต้องให้ความสำคัญอยู่ Paddle Shift มีผมชอบตรงนี้มีปุ่มโหมดปุ่มปรับโหมดการขับนะครับ จะเป็น C เป็น S เป็น S Plus Sport Plus หรือจะเอาแบบแข่งนะครับ Track เลยเป็น Race ก็ได้นะครับ เลือกกดตรงนี้ได้หมด แล้วก็แผงตรงกลางเนี่ยเลือกตัด Auto Start Stop เป็นฝั่งซ้ายเป็นดังวิทยุเลือกตัด Auto Start Stop ขยายสปอยเลอร์ เสียงท่อไอเสีย ฝั่งขวานี่เป็นโหมดการขับขี่นะครับ ตัวระบบเกียร์ของการขับขี่ว่าจะเป็นยังไง เลือกเอาจะเอาเป็นสปอร์ตหรือจะเอาเป็นแบบ manual ก็ช่วงล่าง แล้วก็มีตัวระบบ traction control ช่วยด้วยพวงมาลัยเนี่ยเป็น Alcantara ใส่รายละเอียดมาครบๆ เบาะเนี่ยนั่งสบายมาก ผมบอกเลยเป็นเบาะแบบ bucket แบบรถแข่ง แต่ว่านั่งไม่อึดอัดนะ นั่งชิลๆ สบายๆ ปรับไฟฟ้าได้ด้วย ความเจ๋งอยู่ตรงนี้ ตัวมาตรวัดดิจิตอลต่างๆ เนี่ยต้องบอกว่าเห็นรายละเอียดค่อนข้างครบชัดเจนนะ แล้วก็มีtouchpad อยู่ตรงนี้ ตรงกลางมีให้control ได้ แล้วก็ตรงนี้ใช้แบบนิ้วโป้งสองข้างซ้ายขวาเนี่ยเลื่อนดูได้เลยนะครับ ต้องการดูรายละเอียดอะไร เรียกว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับ กดคันเร่งแต่ละครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่า torque ระดับ 700เนี่ยโอกาสดึงโอกาสสะบัดมีค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เป็นการปรับในรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ก็ยังมีครบ มีสวิตช์โหมดปรับถ้าเป็นrace mode นะครับ สามารถที่จะปรับในตัวของ traction ตรงนี้ บิดสวิตช์ปรับได้ อารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบรถแข่งเลยว่าอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็feeling ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกเม็ดนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือเป็นเรื่องของการทำงานของระบบเกียร์ ลักษณะการทำงานต่อเนื่องของเกียร์เนี่ยทำงานต่อเนื่องได้แบบลื่นไหล smooth มาก ไม่ทำให้กำลังของเครื่องหายไป ไม่ทำให้ลำบากกระโชกโฮกฮากผ่านไปแบบสบายๆเลยทีเดียว ในตัวของการ control เนี่ยผมบอกเลยว่าถือว่า มีความน่าสนใจนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถที่คือดูแบบนี้เหมือนกับ balance ไม่ดีนะ หน้ายาวท้ายสั้น แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆ แล้วด้วยระบบต่างๆ ด้วยการ set up รถมาของ Mercedes-AMG เนี่ยทำให้รถคันนี้ขับได้สนุกทำให้รถคันนี้ขับได้ง่าย รายละเอียดที่สามารถที่จะปรับลงในรายละเอียดได้เยอะเยอะมากทำให้คนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ รถคันนี้เนี่ยถ้าใช้ในเมืองนะครับ อาจจะ กระด้างหน่อย แม้ว่าอยู่ในโหมด comfort แล้วก็ตามนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าอาจจะกระด้างหน่อยเพราะว่าธรรมชาติของรถมันเป็นอย่างนั้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีในโหมดที่เลือกได้เนี่ยยังมีโหมดให้เลือกแบบเป็นแบบ drag ด้วยนะครับ ทางตรงจับเวลามีรายละเอียด คือเหมือนกับทุกอย่างถูกถ่ายทอด DNA มาจากตัวที่เป็นสนามแข่งอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ AMG GTR มีเนี่ยผมถึงบอกว่านี่คือรถแข่งในคราบรถถนนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ แต่คุณต้องรู้และคุณต้องเข้าใจถึงจะใช้งานได้ถูกต้องครับ ถามว่ารถคันนี้มันต้องนิยามว่าอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะสำหรับผมอ่ะมันเป็นรถแข่งที่จดทะเบียนวิ่งบนถนนได้ แต่เป็นรถแข่งที่ยังได้ฟังเพลงเพราะๆยังได้แอร์เย็นๆอยู่ด้วยสำหรับเจ้า Mercedes AMG GTR คันนี้ต้องบอกว่าราคาค่าตัว 17 ล้าน9แสนบาทเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องรู้จักอะว่าเขาคือใคร อย่าได้ ขับรถคันนี้แล้วบ่นว่าโอ้มันแข็งมันกระด้างนั่งไม่สบายไม่ใช่ อย่างที่2เลยคือต้องใช้โหมดของรถคันนี้ให้เป็น โหมดที่อยู่ในเรื่องของการขับขี่ โหมดที่อยู่ในเรื่องของการปรับรายละเอียดต่างๆ แม้กระทั่ง Race Mode Track Mode ใช้ให้เป็น แล้วคุณจะสนุกกับมัน แต่ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วก็นั่นหมายความว่าคุณอยากจะได้ความแตกต่าง คุณอยากได้ความเป็น rare item เพราะว่าเจ้า Mercedes AMG GTR คันนี้ มันจะแตกต่างกับบรรดา Porsche บรรดา รถซุปเปอร์คาร์ต่างๆ ที่เห็นวิ่งกันอยู่ น้อยนะครับที่จะมีโอกาสได้เห็น และผมเชื่อว่าจำนวนของคนที่ได้ครอบครองก็มีไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เพราะนั้นเป็นเจ้าของแล้วก็มีความสุข แต่ถ้าไม่ใช่อยากได้ความสบาย ผมแนะนำว่าไปคบกับ GTC Roadster ครับ ถอยลงไปไปเอา GTC Roadster ซะเลย แต่ถ้าอยากสุดแล้วก็ต้อง AMG GTR คันนี้แหละครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ ได้เวลาทำงานของเราสองคน
ทำงานสมควร
แล้วก็คนบางคนก็นั่งพักไปคันนี้ต้องบอกว่าพี่ใหญ่ในตระกูล
โอ้
Touring
เกิดแต่ยังไม่ใหญ่สุดใหญ่สุดยัง
คือใหญ่สุดแต่ว่ายังไม่ top สุด
อ๋อ
ในตระกูล Touring เนี่ยปีนี้เนี่ยเขาขยับเอา
ครับ
Heritage Classic ขึ้นไปเป็นตัวเริ่มต้น
ไอ้ยะช่วงกลาง
ไอ้นี่ตระกูล Touring แต่ที่คุณบอกว่าสุดหรือยังยังไม่สุดเพราะมันมี
อืม
Ultra Limited CVO ไง
โอ้โหโอ้โหนะโอเคโอเคเออโอเคนึกออกแล้ว
2 ล้านกว่า 2 ล้านปลายแตะ3 ล้านน่ะ
เออ สองล้านปลาย
คือมันมีรุดขึ้นไปอีก
เออ
ใช่ไหม
ใช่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 
เพราะนั้นแต่อันนี้ถือว่าเป็น Ultra Limited ที่ถือว่าเป็นตัวใหญ่แล้วในตระกูล Touring
อืม
ขี่มาแล้วเป็นไง
รู้สึกว่าอันดับแรกเลยมันหนัก คือตอนยกรถนะบอกเลยหนักหนักเลยแต่เวลาเมื่อรถเขาได้ลอยตัวแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่สนุกขี่เพลินอยากจะกระแทกคันเร่งกับปื๊ดเดียวเลยวืบรอบมาไวช่วงล่างดีเครื่องเสียงเพราะเลยอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่า standard นะ
เออนี่ขนาด standard เออแล้วมันคือมันมีฟังก์ชันต่างๆ
ชุดนี้ติดรถนะ
ขี่แล้ว มีแต่ช่วงชิลอาจจะยังไม่ชินเพราะว่ามันจะอยู่ตรงเนี้ย
ระดับสายตา
นั้นเออเราอาจจะต้องแบบแต่เมื่อนั่งหมอบลงมานิดเนี่ยเออ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะนะแล้วก็โอ้ฟังก์ชันเขามีเยอะอะ
ที่สำคัญเลยคุณรู้ไหมว่ารถคันนี้เป็นฮาร์เลย์ที่มีหม้อน้ำนะ
นั่นน่ะสิเด้อตอนแต่ผมยังมองหาหม้อน้ำมาอยู่ไหน
นี่อยู่ในนี่ฝั่งนี้ก็มีแต่มันอยู่ในนี้ ในกระดองนี่คุณมองเข้าไปคุณจะเห็นมีพัดลมไฟฟ้ามีทั้งสองข้างเลย
อ๋อผม เออตอนแรกได้ยินเสียงฟูเออเราก็มอง
ใช่ไหมได้ยินเสียงพัดลมไฟฟ้า
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเราจะชินเนี่ยหม้อน้ำไปอยู่ตรงแบบตรงอยู่ข้างหน้าเลยอ๋อเข้ามาซ่อนไว้ในนี้
จะอยู่ข้างหน้า ใช่คือผมจะบอกให้ว่าเปิดสวิตช์เนี่ยไม่ใช่บางคนบอกเฮ้ยถนัดกับเปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ เปิด
ต้องบิดก่อน
นี่ใช่ไหม
นี่ต้องบิดคอก่อน
นี่ แล้วบิดสุดบิดสุดก็ไม่ได้
ถ้าบิดสุดนี่มันจะ
มันสตาร์ทไม่ติด
ไม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ
อืม
และระบบของคันนี้นี่เป็นหน้าจอสัมผัสแล้ว
ใช่ใช่หน้าจอทำติด
เป็น touch screen แล้ว
ใส่ถุงมืออะไรก็จับติดได้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่าถุงมือไอ้นี่เลย
ติดได้เลย นะเชื่อมเข้าไปได้เสร็จเรียบร้อยมีไฟตัดหมอกมาให้
อืม ครบ
มาตรวัดอะไรนี่ทุกอย่างมีมาครบ แล้วก็นี่ครับ
ครบเลย นี่เพลงเสียงมัน
เฮ้ยผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงติดรถชุดนี้เมื่อเช้ามาเพลินๆ103 104นี่เพลงยังได้ยินอยู่นะ
อืม อ่าเออ
แล้วคุณเลือกได้คุณจะ fade ตรงไหนเหมือนรถยนต์เลย
อืมเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นหน้าจอสองอันเมื่อกี้
เลือก fade ไปข้างหน้านี่คนซ้อนเลือกเพลงก็ได้
อ๋อ โอ้โหตัด
คนขี่ขี่ไปไม่ต้องยุ่งคนซ้อนนี่ปรับ
อ่า
volume กับเลือกเพลงข้างหลังเองได้ด้วย
ใช่ไหมคือแยกกัน
แยกกันจะบอกว่านี่เป็น option ที่ standard นะครับ
อ่าฮะ
กระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าทรงยาวจริงๆของเขาติดรถอาจจะเป็นทรงสั้น
แต่ผมว่าก็โอเคนะมัน
อันนี้เป็นกระเป๋าทรงยาวแล้วก็
สูงยาว
มีกระเป๋าข้างหลังนี่
เวลาเปิด
ใส่เปิดใส่สัมภาระมาสบายๆเลย
อ๋อนี่เปิดเฉียงอย่างนี้
ครับกระเป๋าหลังตัวนี้
อืม
มันใส่หมวก full face ได้2ใบ
สองใบ
คนขี่คนซ้อนสบายๆแล้วก็ตรงนี้ก็ยังรัดของได้อีก นะครับ
คือ touring ไปเป็นอาทิตย์อะ
คือผมบอกเลยว่า 3-4 คืนนี่
สบายอะ
สบายแล้วก็บางคนที่กลัวว่าจะหนักอ่ะก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเหมือนกับเขา balance รถมาดีอยู่แล้ว
balance จริงๆย้ำ balance รถดีมาก
กระเป๋าตัวนี้มันใส่มาเพื่อให้มีเบาะนั่งตรงนี้
บอกเลยครับคนซ้อนนี่เพลินมากนุ่มนั่งสบายมีที่พนักแขนผมว่าถ้าเทียบกับตัว
ใช่ไหม นะครับ
Adventure ก็ต้องไปเทียบกับ GS 1250เลย
แล้วเขาบอกเลยว่าถ้าไม่มีคนซ้อนนะสมมติไม่มีคนซ้อน
อืม
คุณถอดชุดนี้ออกก็ได้นะถ้าคุณถอดชุดนี้ออกคุณก็เหมือนคุณขี่ Street Glide
Street Glide โอ้แต่มันก็ถอดยากนะ
แต่ว่าอันนี้ ถอดยากเพราะว่าชุด standard แต่ถ้าคุณจะเอาแบบว่าเขาเรียกชุดถอดเร็ว
อืม อ่าฮะ
ชุด Quick Move เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ใส่ขาเพิ่มเข้าไปหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ยกทั้งกระเป๋าใส่ยกเข้ายกออกได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกว่าผมว่ามันมีชุดนี่
เออ นี่ก็เรียก
ข้างหน้าของคนขี่
อ่า
ข้างหลังของคนซ้อนเขาจะมีชุด headset
มันต้องเป็นสายระโยงระยางอะดิ
คือเข้าใจว่าแต่ก่อนอะคือพอเสียบแจ็คเนี่ย
อ่า ครับ
มันไว้เชื่อมกันระหว่างคนขี่กับคนซ้อน
ไว้คุยกันอ่าไม่ต้อง
จะได้ไม่ต้องชะโงกไม่ต้องตะโกนหากัน
อ่าฮะ
แต่ว่าตัวชุดของตัว control เนี่ย
ครับ
ระบบนำทางโทรศัพท์เครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเราได้เลยแต่มันมีข้อจำกัดก็คือว่าถ้าคุณเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวนี้อย่างพวกเราเนี่ยใช้บลูทูธที่อยู่ในหมวกกันน็อกเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะแยก device ไม่ได้
อ๋อมันยังมีข้อกำหนดอยู่
คือถ้ามันก็จะเชื่อมเข้าอยู่ในนี้เลยเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่สามารถเชื่อมกับพวกคุณได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เชื่อมอยู่ในหมวกกันน็อกเนี่ยหรือมีวิธีบอกมาด้วยนะครับหรือถ้าใครมีวิธีบอกนะคือผมพยายามแล้วมันไม่ได้
อืม
แต่ถ้ามีวิธีแล้วเฮ้ยว่ามันเชื่อมลงไปในหมวกเชื่อมกับรถและเชื่อมกับเพื่อนๆได้ด้วยบอกมาหน่อยก็แล้วกันแต่นี่ผมก็เลยเอาง่ายด้วยการเอาโทรศัพท์เชื่อมกับหมวกเอา
อืม เออดีว่า
ส่วนอันเนี้ยก็ใช้นำทางได้ตามปกติแล้วฟังเพลงก็นี่มี USB อยู่แล้วก็ใส่เพลงเข้าไปเลยเปิดเพลงฟังสบายๆถูกต้องก็ล้านฝ่า
USB ให้ แหมชาร์จไฟได้ด้วย ล้านฝ่า
ล้านฝ่า
ก็คุ้มอะแต่ว่าถ้ามีตังค์ขนาดนี้ผมก็ไม่เอา <laughs> ไม่คือเอาตัวเองเป็นหลัก
คุ้ม ทำไม
เพราะว่าขี่ทุกวันเนี่ยไม่ใช่ละเหนื่อยละมันหนักไปแต่บอกว่าเออถ้าเป็นผม
แต่มันล้า
เออมันกินแรงเกินไปดึงมากแล้ว
แต่ว่าราคาผมบอกว่าคิดดีๆนะเพราะอย่างที่โจ๊กบอกราคามันต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนี่ขายของหน่อย
อือฮึ <laughs>
นี่มีชิลด้วยนะอันนี้ปรับอย่างนี้ให้ลมโฟเข้ามา
อะไรเหรอเนี่ยเออ
พอหนาวๆถ้าเกิดกลางคืนขี่กลางคืนขี่เย็นๆ
ปิดปิดอ่า
ปิดแล้วมีตรงขาด้วยเลื่อนปิดตรงนี้นะฮะระบายความร้อนได้ปิดได้เพราะนั้นเลือกได้เพราะว่าจริงๆแล้วผมจะบอกว่าราคาในตระกูล
เออ มี
touring อ่ะมันต่างกันนิดหน่อยคือตั้งแต่ Heritage ขึ้นมา Road King
ครับ
มาเป็นตัว Electra Glide ตัว Street Glide อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มาจนถึงกระทั่ง Ultra เนี่ยผมว่ามันต่างกันอยู่นิดหน่อยอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหน
ใช่
แต่ผมเป็นคนหนึ่งนะช่วงนี้ได้ข่าวว่า AS Harley Davidson นี่รถ Glide นี่มาเมื่อไหร่ก็หมด
อืม ใช่ไหม
เขาบอกว่าทรงอะไรอะทรง club style เข้ามา
โอ้โหแฮนด์อย่างเงี้ยแฮนด์อย่างเงี้ยวัยรุ่นชอบ
อะไร พวกแบบต้องรถ Glide ต้องรถ
อ่าวัยรุ่นชอบ
Glide แต่ผมชอบความ touring ด้วยความที่มันเป็น touring อันนี้เป็นคันแรกเลยที่ผมแบบไม่ถึงกระบ่น
ไม่ถึงกระบ่นลูกชอบก็โอเค
ว่า ไม่ จริงๆลูกผมชอบว่ะ
<laughs>
นั่งฟังเพลงได้แต่ไม่ถึงกระบ่นเพราะอะไรคือแบบเสียงท่อก็ไม่คือจริงๆอยากได้ท่อที่มันอีกสัก step หนึ่ง
ให้มันมีซุ้มเสียงกว่านี้หน่อย
เพิ่มกอง
อืม
stage แรกอะท่อกองกล่อง
อ่าท่อกองกล่อง
นิดนึง
stage แรก
เพราะว่าเพลงมันฟังได้สบายๆอยู่แล้ว
อือฮึครับ
นะครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อไปบ้านผม
เอส
AS Harley Davidson
อ่า
นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นก็ฝากไปดูนะครับแล้วก็รถพวกนี้ต้องบอกเลยว่าลองขี่เพราะอย่างที่โจ๊กบอกตอนจับขึ้นมาเนี่ยอาจจะหนักแต่พอมันเริ่มลอยตัวผมว่าจริงๆถ้าคนที่มีทักษะการขี่รถอยู่แล้วอ่ะ
เออหนักหนัก อืม
คุณใช้เวลาสัก2วัน
เฮ้ยแป๊บเดียว
เนาะ ไม่คือผมอ่ะ
คุณอย่าบอกสิว่าคุณเอารถมานาน
บอก
<laughs> อย่าบอกดิว่าเอารถมาหลายวันละเออ
เขาให้ยืม
อ๋อขอยืม
ผมให้ยืม
ขอยืม
เอามาอาทิตย์เดียวเอง
เออเออนั่นแหละ
ไม่ติดงานก็ไปเชียงใหม่แล้วตอนแรกกะว่าเช้าออกจากกรุงเทพ
นะ ฮะ
บ่ายจะไปกินข้าวซอยไปขับกรุงเทพ
โอ้โห นะ
ดูโหดไปหน่อย
ดูโหดไปหน่อย
นะก็ไปลองขี่ดูได้นะครับสำหรับเจ้าตัว
ครับ
Ultra Limited คันนี้ครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888